สวัสดีจ้าฮัลโหลตายก้าโหซัมบายดีพี่น้องมาเด้อจ้า วันนี้กินง่ายๆจ้าวันนี้ วันนี้กินง่ายๆเด้อวันนี้กินมัดโดโน่จ้า ซื้อมัดโดโน่มา ซื้อมัดโดโน่มาจ้า กินมัดโดโน่ วันนี้กินมัดโดโน่จ้าโอ้แนมบ่เห็น ซื้อมัดโดโน่มาจ้ามากินมัดโดโน่เด้อ หิวจัดจ้าทำไม่ทำอาหารไม่ทันจ้าเพราะว่าหิวจัด วันนี้กินมันฝรั่งทอดไก่ทอดแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ หิวจัดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย หิวไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ค่อยลดความอ้วนอยู่แล้วก็หิวจัดก็จะเป็นลม มากินก่อน หิวจัด มือไม้สั่นไปหมดแล้ว สิบอันโนอะแต่ก็ สถานทงโง่ละทงโง่ตะใจอ่ะ เสาตะจันใจ ไฟที่เสร็จสิ้น รีบกินซะก่อนหิวจัดจ้ะพี่น้องหน้ามืดตาลาย แมคโดนัลล์ กินไก่ อืมไก่ทอด หลายเดือนแล้วไม่ได้กินจ้ะ นานมากครึ่งปีครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ย ว่าว่าไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ นานกินทีอร่อย อืม หิว หิวจัด ช้างก็ฉุดไม่อยู่หิวจัด มาด้วยจ้ากินอาหารฝรั่งมัดโน โอ้ย คอยหิวจัดอย่าว่าคอยเด้อ อย่าว่าคอยกินตะกะเด้อ กินแบบไม่ต้องหายใจ 唉，肚餓得滯啊，實太肚餓啦，煮嘢都煮唔切啊！我就買麥當勞食。หิวจะจัดอะไรก็อร่อยไปหมด อืม ซื้อมาสองชุดหิวจัดไง ชุดเดียวไม่ได้น้อย หน้ามือตาลาย ตอนนี้หิวจัดอะช้างเป็นตัวก็กินได้ <laughs> อืม อืม แล้วไก่อีกสองชิ้น กับแฮมเบอร์เกอร์ <sighs> ก็ยังชั่วหน่อย มันฝรั่งทอดกินไม่หมดหรอก หิวหลายบ่เว้าหลายเด้อ หิวแฮงบ่เว้าหลาย ไก่ทอดไก่ทอด นานกินทีแมคโดนัลด์อร่อย โอเค กินไก่หมดแล้ว จะกินมัดอ่า จะกินแฮมเบอร์เกอร์ โอ้ยหิว โอ้ย กินข้าวน้อยไง กินข้าวน้อยมันก็เลยหิว มีอยู่สองแก้ว ซื้อมาสองชุด กินแมคโดนัลล์ กินไอ้นี่แฮมเบอร์เกอร์ ค่อยกินแฮมเบอร์เกอร์ ค่อยไม่อยากจะกินแตงกวานะ ค่อยก็จะเอาแตงกวาออก เอาแตงกวาออก กินแต่เนื้อ กินแต่เนื้อจ้ะ แฮมเบอร์เกอร์ โอ้ยหิวจัด 今日實太肚餓啦，煮唔切嘢啊！กินเนื้อชิ้นเดียวพอ มันมีเนื้ออยู่สองชิ้น โอ้ย หิวหิวหิว ค่อยหายใจทั่วท้องหน่อย อืม โอเค ค่อยเป็นผู้เป็นคนหน่อย โอ้ยหิวจัดไปน้องเลย แคลอรี่น้อยไปก็มันก็จะหิวมันก็จะเมื่อย ไม่พอแคลอรี่ อ๋อ มากินแค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปก่อนเด้อ หิวจัดจ้ะ วันนี้รีบไปนะคะ รีบกินรีบไปจ้ะ เพราะว่าหิวจัด เอาไว้ ไว้ก็ค่อยทำกับข้าวกินเอาไว้พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้จะทำกับข้าวกินจ้า วันนี้ไม่ทันละทำกับข้าวไม่ทันละ หิวจัดต้องไปซื้อกินจ้ะ ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า